สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวอันจะพาเพื่อนๆค่ะมาทำ pattern ของชุดที่เห็นไปเมื่อกี้นี้นะคะ แต่ว่าชุดนี้เนี่ยอันนะคะเคยทำไปแล้ว1ครั้งนะคะ เป็นชุดสีน้ำเงิน เดี๋ยวอันนะคะจะแปะลิงก์ไว้ให้นะเพื่อนๆ เพราะว่าชุดนี้เนี่ยจะมี pattern ที่ด้านหน้าด้านหลังนะคะทำเหมือนกันทั้งหมดเลยนะคะ แต่ที่มันจะแตกต่างก็คือแขนเสื้อ คลิปนี้เนี่ยอันก็เลยจะทำแขนเสื้อเป็นหลักนะคะ ลักษณะแขนก็คือจะเป็นแขนแบบเป็นจ้ำปลายนะคะ เป็นแขนตุ๊กตาเนาะ เดี๋ยวอันค่ะจะแนะนำวิธีการทำแขนในคลิปนี้ ส่วนของตัวชุดค่ะ เดี๋ยวอันจะแปะลิงก์ไว้ให้ เพราะว่าทำเหมือนกันกับชุดสีน้ำเงินเลยค่ะ ในส่วนของแขนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราค่ะจะทำการแยก pattern นะคะ ก็ให้ใช้ไม้บรรทัดนะคะ ขีดเส้นตรงกลางค่ะ แบบนี้เลยนะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะผ่าแยกนะคะ แบ่งครึ่ง แบบนี้นะ แล้วก็เส้นค่ะ คือให้มันเฉียงนะคะเพื่อนๆ ให้ช่องไฟตรงนี้มันเท่ากันนะ นี่ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้ใช่ไหม แล้วก็จากนั้นค่ะ เราก็จะทำการแยก pattern นะคะ โดยที่ตัดเลยค่ะ ตัดแบบไม่ต้องขาดนะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็จากนั้นเดี๋ยวเราจะทำการแบ pattern ออกค่ะ ให้เอากระดาษ pattern ด้านบนนะคะ มาวางแบบนี้นะ ทับซ้อนเลย แล้วก็กาง pattern ค่ะออกแบบนี้นะ ในส่วนของตรงนี้ก็ให้เพื่อนๆค่ะ ตัดแบบไม่ต้องขาดนะคะ เพียงแต่ว่าให้มันเหลือแบบตรงปลายไว้นิดนึงนะ มันจะได้กางกระดาษค่ะออกมาแบบนี้ได้ ถ้าอยากให้ความบานของตรงปลายแขนค่ะเยอะหน่อยนะคะ ก็กางออกเยอะนิดนึง แต่ถ้าไม่ได้ต้องการให้มันแบบตรงปลายมันจ้ำมากก็ไม่ต้องกางเยอะนะ ความกว้างนะคะที่เรากางแพทเทิร์นออกอ่ะ มันจะมีผลกับปลายแขนเสื้อนะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จากนั้นค่ะก็ ขีดเลยค่ะ ในส่วนของตรงปลายตรงนี้นะคะเพื่อนๆจากของเดิมเนี่ยเดี๋ยวเราจะวัดออกไปนะคะ ประมาณข้างละ 1-1.5 นิ้วนะ ตรงนี้ค่ะทั้งสองฝั่งวัดออกมาเหมือนกันเลย แล้วก็จากนั้นค่ะใช้ไม้บรรทัดนะคะ วัดค่ะ ขีดวัดให้มันมาจรดกับเส้นนี้นะคะเพื่อนๆที่เราได้กางแพทเทิร์นออกอะค่ะ แล้วก็จากนั้นขีดเลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้ แล้วก็ตัดเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการทำแขนตุ๊กตานะคะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ แล้วก็เอาตรงนี้ออกนะ นี่ค่ะ เราก็จะได้แขนแบบนี้ค่ะ เวลาที่เราค่ะเดินเส้นเย็บเนี่ย เดี๋ยวนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเอาแพทเทิร์นมาวางก่อน นี่นะเพื่อนๆ เวลาที่เราค่ะเดินเส้นเย็บอ่ะ ให้เรานะเริ่มต้นเย็บจากในส่วนของตรงนี้นะคะ ไล่ขึ้นไปนะ ไล่ขึ้นไปแบบนี้เลย แล้วก็ด้านบนค่ะ เพื่อนๆจะเห็นป่ะว่ามันจะมีกระดาษแพทเทิร์นเหลือนะคะ ตรงนี้ก็คือมันเป็นส่วนผ้าที่มันถูกเกยออกมานะ ตรงนี้ค่ะเราก็จะจับจีบย่นนะคะ ตรงหัวไหล่ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ อันนี้คือคร่าวๆนะคะ เพื่อนๆ กระดาษมันจะแบบจับจีบไม่ได้เหมือนผ้านะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้เนาะ แล้วก็ในส่วนของปลายแขนค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะต้องตัดผ้า ตัดกระดาษก่อนค่ะเพื่อนๆ ตัดกระดาษแพทเทิร์น หรือว่าความจริงแล้วไปตัดที่ผ้าเลยก็ได้นะ ตรงนี้ก็ไม่ยาก ความสูงค่ะเพื่อนๆ ความสูงของปลายแขน เดี๋ยวนะ อันขออนุญาตวาดให้กับเพื่อนๆได้ดูนะคะ คือลักษณะของแขนนะมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม นี่ใช่ไหมคะ แบบนี้ ในส่วนของปลายแขนตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ ความกว้างของปลายแขนตรงนี้ คือ มันจะอยู่ที่ประมาณ 1 นิ้วถึง 1.5 นะคะ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะได้ขอบเนี่ยมันกว้างมากน้อยแค่ไหน ส่วนรอบแขนค่ะ ก็วัดที่รอบแขนเราเลยนะคะ แล้วก็เผื่อ 1 นิ้ว สมมติว่ารอบปลายแขนเราค่ะอยู่ที่ 9 ใช่ไหมคะ เราก็ตัดผ้าอยู่ที่ 10 นิ้ว แล้วก็ในส่วนของ ปลายอะค่ะ มันก็จะตัดออกมาเป็นแบบนี้ใช่ปะ แล้วเราค่ะก็เอาฝั่งนี้กับฝั่งนี้มาเย็บชนกันนะคะ แล้วก็พับทบ เดี๋ยวอันจะตัดให้กับเพื่อนๆได้เห็น สมมติว่าอันนี้นะคะ เป็นกระดาษที่เราจะทำเนาะ ความสูงค่ะเพื่อนๆ สมมติว่าเราอะต้องการ ความสูงของขอบอยู่ที่ 1 นิ้วใช่ไหมคะ ก็ให้เราตัดผ้าอยู่ที่ 2.5 นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราค่ะจะต้องพับทบแล้วก็เย็บนะคะ ก็ให้เราวัดออกมาเลย 2.5 สำหรับความสูงนะ เผื่อเย็บ แล้วก็ความยาวค่ะ ก็อยู่ที่ปลายแขนของเพื่อนๆเลยว่าอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จากนั้นนะ เราก็จะพับทบแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นส่วนของปลายแขนเสื้อที่เราค่ะจะเอามา เย็บประกบนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆจะได้แบบนี้นะ นี่ค่ะ นี่คือปลายแขนใช่ไหม แล้วเวลาที่เราเย็บค่ะ เราก็ จับจีบแบบนี้เลย จับจีบย่นนะคะ มันก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ก็จะได้แบบเป็นแขนตุ๊กตานะ แขนตุ๊กตาปลายแขนจ้ำค่ะ นี่เลยเพื่อนๆจะได้ออกมาเป็นแบบนี้ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ลองไปทำดูกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแขนอีกแบบหนึ่งที่เราค่ะ ก็จะได้แบบแขนที่แบบมันมีความน่ารักมากขึ้นเนาะ เพราะว่าจากชุดน้ำเงินนะก็เป็นแขนกระบอกธรรมดาใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ลองไปทำกันดูค่ะเพื่อนๆอาจจะยากนิดนึง แต่ว่าพอเราทำออกมาได้เราก็ภูมิใจนะ ลองดูค่ะ